มปัจจุบันเดียวกับบนโชว์รูม Audi นะคะ แถมยังวิ่งมาเพียงแค่ 15,000 กิโลเท่านั้นค่ะทุกคน ล้อแม็กของ TTS นะคะ ไม่ใช่การแต่งข้างนอกด้วย แต่เป็นการเปลี่ยนล้อแม็ก TTS จากในศูนย์ Audi Thailand เลย ซึ่งเฉพาะล้อแม็กที่เปลี่ยนมาเนี่ยนะคะ ก็มูลค่า 300,000 กว่าบาทแล้วทีเดียว ใครพร้อมที่จะเป็นเจ้าของนะคะ รถสปอร์ต Audi TT นะคะ S-Line คันนี้ 45 TSFI Quattro ค่ะ ในราคาเพียง 2,390,000 เท่านั้น สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเหน่งเน่งทีดาหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall มากับรถเข้าใหม่ที่เรียกว่าฮอตสุด ๆ นะคะ กับ Audi TT คันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นโฉมปัจจุบันเดียวกับบนโชว์รูม Audi นะคะ แถมยังวิ่งมาเพียงแค่ 15,000 กิโลเท่านั้นค่ะทุกคน เรียกได้ว่าใหม่เอี่ยมอ่องเลยทีเดียวนะคะ Audi เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่หลาย ๆ คนหลงรักในสมรรถนะขั้นสุด และที่โด่งดังที่สุดก็คือระบบ Quattro ขับเคลื่อน 4 ล้อขั้นเทพที่เรียกได้ว่าขับแล้วเนี่ยจะไม่อยากไปขับรถยี่ห้ออื่นอีกเลยนะคะ คันนี้มีดีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมรีวิวไปพร้อม ๆ กับเน้งเลยค่ะ Sport Unique ไม่เหมือนใครนะคะ ก็คือคำจำกัดความของ Audi TT ที่มีความสปอร์ตอยู่เต็มรูปแบบในขณะเดียวกัน ก็แฝงไปด้วยการใช้งานที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ คันนี้มาในสีเทานะคะที่ออกแนวพาสเทลเข้มๆนะคะ เป็นสีที่สวยลงตัวมากๆ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายอีกด้วยนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเขาจะมีความโดดเด่นค่ะ ของล้อแม็กนะคะที่ได้ล้อแม็กของ TTS นะคะไม่ใช่การแต่งข้างนอกด้วย แต่เป็นการเปลี่ยนล้อแม็ก TTS จากในศูนย์ Audi Thailand เลย ซึ่งเฉพาะล้อแม็กที่เปลี่ยนมาเนี่ยนะคะ ก็มูลค่า 300,000 กว่าบาทแล้วทีเดียว แล้วก็ยังรวมอยู่ใน warranty ของ Audi Thailand อีกด้วยสำหรับล้อแม็กที่เปลี่ยนในศูนย์นั่นเองค่ะ เส้นสายทุกๆเส้นของ Audi TT เนี่ยบอกเลยว่าอยู่ในคอนเซปต์ของ less is more จริงๆนะคะ เรียกว่าออกแบบมาทุกๆเส้นเนี่ยให้ความลงตัวมากๆ แบบไม่จำเป็นต้องมีdetail อะไรมากมายเลย ทางด้านท้ายเนี่ยก็ยังมีจุดเด่นเป็นไฟเบรกที่ไล่ยาวนะคะ ด้านข้างนะคะ ไล่ผ่านฝากระโปรงด้านท้ายไปจนถึงด้านนู้นเลย เรียกได้ว่าเวลาที่ขับตาม TT เนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โห เป็นบั้นท้ายที่สะกดทุกๆสายตามากๆ โดยเฉพาะเวลาที่เหยียบเบรกปุ๊บนะคะ ก็จะขึ้นเป็นเส้นยาววิ่งแบบนี้เรียกว่าหล่อมากๆเลยทีเดียวค่ะ นอกจากเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวนะคะ ไล่มาจากข้างหน้าโค้งมนไปจนถึงข้างหลังเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ aerodynamics นะคะ หรือว่าหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีมากๆแล้วเนี่ย คันนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีเทอร์โบค่ะ ที่แรงถึง 235 แรงม้านะคะ เท่านั้นยังไม่พอหากเครื่องยนต์แรงแต่ว่าระบบส่งกำลังมันไม่ฟินเนี่ยมันก็จะไม่ฟินขั้นสุดค่ะ แต่คันนี้มาพร้อมด้วยระบบ quattro ค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ที่ดีที่สุดของ Audi หลายๆ คนก็กล้าพูดเลยว่า quattro เป็นระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ นอกจากภายนอกนะคะที่บ่งบอกถึงความเป็นรถสปอร์ตที่มีความ unique ไม่เหมือนใคร เมื่อเราก้าวเข้ามาภายในอยู่หลังพวงมาลัยนะคะที่มีโลโก้สีห่วงของ Audi นะคะ มันก็ยังบ่งบอกเล่าเรื่องราวเดียวกันออกมาก็คือเรื่องราวของความ niche เส้นสายที่ไม่เหมือนใครนะคะ มีความแตกต่างในเรื่องของ Design Language มาก ๆ กับแบรนด์อื่น ๆ นะคะ ทั้งตัวพวงมาลัยเองนะคะที่เป็นหนัง Nappa แนวโค้งนะคะ มีการใช้ด้ายตะเข็บอยู่ทางด้านใน หรือว่าจะเป็นรูปทรงของเบาะเองนะคะที่แบบลงตัวมีความเป็น European car ที่ไม่เหมือนใครมากๆ มีการใช้หนังที่ผสมผสานกันนะคะ ทั้งหนัง grain เล็กอยู่ทางด้านข้าง เย็บเป็นลาย pattern นะคะที่ดูไม่เหมือนใคร รวมทั้งมีการใช้หนัง Alcantara เย็บตรงตัวกลางเบาะอีกด้วยเพื่อเพิ่ม feeling ของความเป็นรถสปอร์ตมากขึ้น ตัวช่องแอร์เองนะคะก็ยังเป็นวงกลมนะคะ สามารถปรับทิศทางได้ ตัวนี้ก็จะให้ความรู้สึกกลมๆนะคะ เหมือนกับตัวหัวเกียร์นะคะ เข้ากับหัวเกียร์ เข้ากับตัว iDrive แล้วก็เข้ากับเส้นสายของตัวรถอย่างเช่น ฝาปิดถังน้ำมันที่เป็นรูปวงกลม แล้วก็ปลายท่อไอเสียที่ทำเป็นรูปวงกลมอีกด้วยก็คือเข้ากับโลโก้ของ Audi ที่เป็นวงกลมสี่วงซ้อนกันนั่นเองนะคะ นอกจากนั้น โอ้โห หน้าคนขับของเราเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีล้ำๆเลยนะคะ เราก็ขอเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม start stop นะคะ ก็จะได้จอ 12.3 นิ้วนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ เข็มไมล์อะไรต่างๆ ก็คือไม่มีเข็มแบบอนาล็อกแล้ว ก็จะเป็นหน้าจอ LCD ขนาดใหญ่นะคะ ที่ทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการบ่งบอกรอบเครื่อง ทางขวาก็จะเป็นการบ่งบอกความเร็วนะคะ ซึ่งโอ้โห ใส่เลขไว้จนถึง 300 เลยทีเดียวนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับแรงม้า 235 แรงม้าอย่างแรงเลยนั่นเองนะคะ พวงมาลัยตัวนี้ก็ยังเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วย เพราะว่าเราก็ต้องใช้นะคะ ตัวหมุนๆต่างๆเนี่ยควบคุมตัวจอที่อยู่ทางด้านหน้านี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็สามารถรับสายวางสายปรับเสียงแล้วก็เชื่อมต่อมือถือของเรากับตัวรถนะคะ ได้อย่างง่ายดายมากๆ มาถึงฟังก์ชันอื่นๆ ภายในตัวรถกันบ้างนะคะ อย่างในส่วนของแอร์เนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นน่ารักน่ารักก็คือตรงปุ่มแอร์ที่เราดูเหมือนเขาเป็นอนาล็อกเนี่ย จริงๆ แล้วเขาเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะ กลมๆ อยู่ตรงนี้จริงๆ แล้วเป็นหน้าจอดิจิตอลที่ปรับได้ทั้งทิศทางลม องศาของแอร์รวมถึงแรงลมปุ่ม AC ต่างๆนะคะ ก็คือโชว์ผ่าน หมุนได้นะคะ แล้วก็โชว์ผ่านตัวหน้าจอดิจิตอลเล็กๆ ที่อยู่บนหน้าปัดตัวนี้นั่นเองนะคะ รวมถึงมี panel clean clean มาให้อีกหนึ่งอันนะคะ ในการกดปุ่มที่ใช้บ่อย เช่นปุ่ม Drive Select นะคะ ใครที่ชอบ feeling ของการขับแรง หรือวันไหนเราเป็นอารมณ์รักโลกนะ ไม่ค่อยอยากจะเผาผลาญน้ำมันเท่าไหร่ก็สามารถที่จะเลือกเป็นโหมด efficiency ต่างๆ ได้ตามความต้องการของเราเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงนะคะ ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังยังสามารถกดลิฟต์ได้อีกด้วยผ่านปุ่มเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่ม downforce ให้กับด้านท้ายของตัวรถเวลาที่เราต้องการที่จะออกไปซิ่งกับ Audi TT คันนี้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ก็ยังมาพร้อมกับ โอ้โห น่ารักมาก ๆ เลยนะ เกียร์ S-Tronic นะคะ 6 speed นะคะ ตัว iDrive นะคะต่างๆ ที่แบบใช้งานได้สะดวกมาก ๆ นะคะ แล้วก็ Navigator อะไรต่างๆนะคะ ก็จะขึ้นที่หน้าจอคนขับทั้งหมดเลยนะคะ สามารถที่จะเลือกได้เลย ออปชันตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของตัว TT แล้วที่ออกมาจาก Audi Thailand นะคะ เพราะฉะนั้นเข้าศูนย์ Audi Thailand ได้อย่างสบายใจมากๆ เลือกได้ทั้งตัว Navigator นะคะ Radio Media ต่างๆ โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ ก็ ผ่านตัวปุ่ม control ที่อยู่ตรงนี้นะคะ แต่หน้าจอก็คือจะอยู่ฝั่งของคนขับเลยที่คนขับสามารถเลือกฟังก์ชันเมนูต่างๆ ได้อย่างสะดวกนะคะ รวมถึงปุ่ม Auto Hold หรือว่าปุ่มเบรกมือก็คืออยู่ที่มือตรงนี้ทั้งหมดเลย อีก detail หนึ่งที่นึงชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือตัวที่ใส่นะคะ อาจจะเป็นการ์ดหรืออะไรก็ตามที่เราใส่ไว้ตรงนี้ ยกออกก็สามารถเอาเป็นที่วางแก้วตรงนี้ได้นะคะ เวลาที่แบรนด์ไหนเนาะเขาก็จะชอบมีdesign language ที่ล้อไปกับโลโก้ของเขานะคะทำให้แบบทั้งรถเนี่ยมันดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากๆ พอโลโก้ Audi เขาเป็นแบบวงกลมเนาะ design language ของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นความเป็นวงกลมเนี่ยอยู่ทั้งรถเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงหน้าคอนโซลตัวนี้เนี่ยก็ยังมีโลโก้ Quattro นะคะ บ่งบอกเลยว่าเขาเนี่ยภูมิใจในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเขามากๆทีนี้พูดถึงการใช้งานในชีวิตประจำวันบ้างนะคะ body ของเขาเนี่ยเรียกได้เลยว่าจริงๆ เป็นรถสปอร์ตคูปที่นั่งสบายมากนะคะกว้างขวาง แล้วก็ room ต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ เมื่อเทียบกับรถสปอร์ตอื่นๆที่เป็น roadster ทีนี้ข้างหลังนะคะ ก็ยังสามารถที่จะมี dog seat นะเล็กๆอีก 2 อันนะคะ ถามว่านั่งได้ไหมจริงๆก็ไม่เชิงนั่งได้นะก็อาจจะเป็น dock จริงๆนะคะ แต่ว่าก็สะดวกนะคะ ในการใช้งานเวลาเรามีสัมภาระอะไรต่างๆ สามารถที่จะเหวี่ยงนะคะ วางกระเป๋าของนะคะ ก็ไว้ข้างหลังนะคะ ได้อย่างง่ายดายค่ะ ใครพร้อมที่จะเป็นเจ้าของนะคะ รถสปอร์ต Audi TT นะคะ S-Line คันนี้ 45 TSFI Quattro ค่ะ ในราคาเพียง 2,390,000 เท่านั้น ย้ำนะคะ ประหยัดไปล้านกว่าบาทนะคะ แถมได้รถโฉมเดียวกับบนโชว์รูม และเลขไมล์เพียง 15,000 บาทเท่านั้น เอ้ย 15,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ติดต่อหา Benz MOTOR MALL ได้เลย หากสะดวกกดไลน์นะคะ กดลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง หรือสามารถที่จะพิมพ์ @BenzMotorMall ได้เลยนะคะ โทรหาเราก็ได้ที่ 092 924 5641 นั่นเองค่ะ ทีมงานและเน้งคอยบริการทุกท่านอยู่นะคะ นอกจากนั้นเรายังมีกลุ่ม Open Chat อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สด ไว้บริการทุกท่านที่คอยส่องหารถ อยากได้รถดีๆนะ มีโจทย์อยู่ในใจ แต่มาไม่ทันสักทีนะคะ สามารถที่จะกดเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat แล้วคอยดูอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ของ Benz MOTOR MALL ได้ค่ะ วันนี้นะคะเน่งเน่งธีดาหวังนำรงเวทต้องลาไปก่อนแล้ว ใครอยากไปติดตามนะคะ ชีวิตในด้านอื่นๆของเน้งนะคะ สามารถ follow ได้ที่ Facebook Page เน่ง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 หรือว่า IG เน่งเน่งธีดานั่นเองค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ